วิธีเติมเครดิตหรือการฝากเงิน วิธีฝากเงินด่วน วิธีนี้เราจะใช้การเติมเงินแบบทศนิยมนะคะ ขั้นแรกเมื่อล็อกอินเข้าสู่หน้าหลักแล้ว ให้เลือกเมนูเติมเครดิตได้เลย จากนั้นเลือกเมนูฝากด่วนเพื่อเติมเครดิตอย่างรวดเร็วค่ะ กดเลือกบัญชีของท่านที่ได้เชื่อมต่อไว้ ในขั้นตอนนี้จะมีวิธีการใส่จำนวนเงินสองแบบ คือ เลือกจำนวนเงินแบบด่วนโดยการกดปุ่ม หรือกรอกจำนวนเงินเอง เมื่อใส่จำนวนเงินแล้ว กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นจะปรากฏเวลานับถอยหลัง จำนวนเงินที่ต้องโอนเป็นจุดทศนิยม และบัญชีสำหรับโอนเข้าตามที่เว็บไซต์กำหนดให้ ท่านสามารถกดปุ่มคัดลอกเลขบัญชี และจำนวนเงิน เพื่อนำไปใส่ในแอปธนาคารของท่านได้เลย กรุณาทำรายการตามเวลาที่กำหนดนะคะ นอกจากนี้โต๊ดขอแนะนำให้ท่านตรวจสอบบัญชีของทางเว็บไซต์ก่อนโอนทุกครั้ง เพราะอาจจะมีการอัปเดตบัญชีในอนาคตค่ะ เมื่อท่านทำรายการโอนเงินเสร็จเรียบร้อย และกลับมายังหน้าเว็บไซต์ หน้าเว็บจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะอัตโนมัติ เป็นทำรายการสำเร็จ ยอดเงินของท่านจะถูกอัปเดตเข้าสู่ระบบ และพร้อมให้ท่านใช้งานได้เลยค่ะ วิธีฝากเงินปกติ หรือฝากธรรมดา เข้าสู่หน้าหลัก เลือกเมนูเติมเครดิต จากนั้นเลือกเมนูฝากธรรมดา ระบบจะพาท่านไปยังหน้าสถานะฝากถอน เพื่อให้ท่านตรวจสอบว่ายังมีรายการค้างอยู่หรือไม่ หากไม่มีให้กดไปที่ปุ่มฝากเงิน เพื่อดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ขั้นแรกให้ท่านเลือกช่องทางที่ใช้ในการโอนเงินของท่าน เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มถัดไป จากนั้นจะปรากฏเลขบัญชีของท่าน และเลขบัญชีของทางเว็บไซต์ ในขั้นตอนนี้ท่านสามารถกดปุ่มคัดลอกเลขบัญชีของทางเว็บไซต์ เพื่อนำไปใช้ในการโอนเงินด้วยแอปพลิเคชันธนาคารของท่าน เมื่อทำรายการโอนเงินเสร็จสิ้น ให้กลับมายังหน้าเว็บไซต์ เพื่อระบุจำนวนเงินที่โอน และวันเวลาที่โอนให้ตรงตามสลิป เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มยืนยันข้อมูลได้เลยค่ะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สำหรับการฝากเงินแบบธรรมดานั้น หลังจากโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องรอ ห้า นาทีถึงแจ้งเติมเงินได้นะคะ เมื่อทำรายการบนหน้าเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะนำท่านเข้าสู่หน้าสถานะฝากถอนอีกครั้ง รายการของท่านจะปรากฏขึ้น ท่านสามารถตรวจสอบความคืบหน้าได้จากแถบสถานะค่ะ รอระบบแอดเครดิตสักครู่ เมื่อฝากสำเร็จ แถบสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ยอดเงินจะถูกอัปเดตเข้าสู่ระบบ และพร้อมให้ท่านใช้งานได้เลยค่ะ
T O D E.